สวัสดีครับพบกับผมนะครับมงคลจุลทัศน์นะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอรถเข้าใหม่ประจำวันนะครับหลายๆท่านนะครับถามมาว่าอยากจะได้รถที่เป็นรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อในราคาไม่แพงนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้เลยอยู่ข้างๆผมนะจริงๆคันนี้ยังเก็บงานไม่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าหลายๆท่านว่าขอดูรีวิวหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่า ตัวนี้เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นนะครับโตโยต้านะครับ Hilux Sport Rider นะครับเป็นเครื่องยนต์ ห้า แอล นะครับคันนี้มีดีที่ตรงไหนนะครับคันนี้นะครับ เป็นรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นรถ เอ็ม พี วี นะครับเป็นกระบะเนี่ยที่ดัดแปลงขึ้นมาเป็นรถครอบครัวณวันนี้ทุกวันนี้ก็จะเป็น Fortuner นะครับยุคแรกๆที่ออกมาตัวนี้นะครับได้รับความนิยมมากในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนคันนี้นะครับปี สองพัน ครับท่านผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันนะครับคันนี้มีดีตรงที่นะครับเครื่อง ห้า แอล รุ่นนี้ต้องบอกว่านะครับ สามพัน ซีซี ตัวนี้ค่อนข้างจะบริโภคน้ำมันนะครับแล้วก็อัตราเร่งไม่ค่อยดีนะครับลูกค้าคันนี้ก็เลยไปเปลี่ยนนะครับเพิ่มใส่หอยมานะครับใส่เทอร์โบเพื่ออัตราเร่งที่ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้นะครับปัญหาที่บอกว่าเครื่อง ห้า แอล Sport Rider วิ่งไม่ออกตัวนี้จะจบไปเพราะว่าใส่เทอร์โบมาให้แล้วนะครับไอ้นี่เพิ่งใส่มานะครับเจ้าของเพิ่งใส่มานะครับออยู่ที่ร้อยเอ็ดเจ้าของนำมาเปลี่ยนเอาเอารถ Fortuner อัปเกรดขึ้นมาพูดง่ายๆนะครับคันนี้ คานหน้านะครับสติกเกอร์นะครับโครงสร้างเดิมรถมีเก็บสีมาบ้างนะครับแต่รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับกระจังหน้านะครับก็มีร่องรอยบ้างตามสภาพนะครับไฟหน้านี่ยังไม่ได้ขัดเลยนะครับเพราะนั้นก็จะเก็บงานนะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับถ้าต้องการเป็นรถที่นำไปใช้งานนะ นะครับผมมองว่าคันนี้ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับพร้อมที่จะใช้งานสกูปนี้เจาะมาใหม่นะครับปกติจะไม่มีนะครับจริงไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยแต่ว่าเพื่อความเพื่อความเท่และเป็นเอกลักษณ์นะครับข้อดีคันนี้นอกจากใส่เทอร์โบมาแล้วนะครับจุดต่อมาครับคือยางครับยางตัวนี้นะครับ สองหกห้า เจ็ดสิบขอบสิบหกนะครับเป็นกระทะอ่าเป็นล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กที่ใส่ฮับล็อกมานะครับกระทะล้อขอบสิบหกตัวนี้นะครับทำให้มันเต็มขึ้นมาดูดีขึ้นมาแล้วยางตัวนี้นะเป็นยางมอนสเตอร์นะครับมอนสเตอร์นี่เพิ่งเพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่ๆเลยนะครับ ยางตัวนี้ยางสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด ปี สิบเก้า เพราะฉะนั้นเองยางชุดนี้เพิ่งเปลี่ยนมานะครับเพราะฉะนั้นเองได้เครื่องยนต์เทอร์โบที่มีอัตราเร่งตอบสนองอัตราเร่งได้ดียิ่งขึ้นไม่อึดอัดเหมือนเครื่อง ห้า แอล ที่ติดกับรถมาได้ยางใหม่นะครับมาดูภายในกันนะครับเราเห็นภายนอกกันแล้วนะครับสีดำนะครับสีดำทะมึนตัวนี้ต้องบอกว่านะครับ ดูดีนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเจอสี สีทองสีเงินนะครับสีเขียวสีแดงนะครับตัวนี้สีดำนะครับ คันนี้นะครับพวงมาลัยนี่เปลี่ยนมานะครับปกติตัวนี้เป็นพวงมาลัยสี่ก้านแต่คันนี้เองเป็นพวงมาลัยสามก้านที่อยู่ใน ไทเกอร์นะครับรุ่นนี้เลขไมล์คันนี้ สองแสนสามหมื่นสี่พัน นะครับอันนี้ไม่ confirm เลขไมล์นะครับแต่ว่านะครับสภาพภายในก็ถือว่าใช้ได้นะครับลูกค้าก็อาจจะซื้อต่อมาแต่เครื่องยนต์ ระบบส่งกำลังช่วงล่างถือว่าพร้อมใช้งานนะครับมาดูที่เบาะนะครับเบาะเป็นเบาะหนังแท้นะครับด้านล่างเขาหุ้มเป็นห่อผ้าไวนิลสีดำแดงมาแต่ในความเป็นจริงแล้วตัวนี้จะเป็นเบาะหนังแท้นะครับทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเก็บงานเสร็จผมจะแกะตัวนี้ออกให้มันเป็น standard ของเขานะครับเพราะนั้นต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับภายในก็ถือว่าเป็นเบาะหนังแท้มาจากโรงงานปี สองพัน นะครับมาเบาะด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังแท้เช่นกันนะเบาะแถวที่สามยังอยู่ครบนะครับเพราะนั่นเองเบาะแถวที่สามต้องบอกว่าปกติเอง Sport Rider นี่ก็ไม่ค่อยมีคนนั่งอยู่แล้วแต่ทำเผื่อมาสำหรับเป็นรถครอบครัวในการเดินทางนะครับอาจจะเจ็ดคนนะครับก็สามารถเดินทางไปได้นะครับแอร์ตอนที่สามนะครับอยู่ตรงด้านซ้ายมือนะครับเพื่อเพิ่มความเย็นไม่ให้ อากาศภายภายในรถนะครับเมื่อมันร้อนก็จะทำให้ระบายอากาศได้เย็นหรือปรับอุณหภูมิได้เย็นเร็วยิ่งขึ้นนะครับ rack หลังคานะครับ rack หลังคาตัวนี้นะครับใส่เพิ่มมาให้นะครับ rack หลังคาเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมรวมไปถึงบันไดหลังนะครับรวมถึงบันไดหลังตัวนี้นะครับที่ตกแต่งมาให้ต้องบอกว่าคันนี้นะครับ Sport Rider รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับรถมีเก็บสีมาบ้างนะครับเครื่องยนต์ดีเกียร์ดีระบบส่งกำลังดียางใหม่อุปกรณ์ตกแต่งก็เหมือนอย่างที่เห็นนะครับมี rack หลังคาเพิ่มมาให้มีบันไดหลังมาให้นะครับใส่เทอร์โบมาเรียบร้อยนะครับสีก็มีรอยบ้างนะครับด้านหลังนี่ทำสีมานะครับก็มีรอยสีแตกบ้างตามสภาพที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับถ้าท่านใดนะครับพลาดคันก่อนนะครับที่ Sport Rider คันนั้นขายอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เข้ามาใหม่เก็บงานยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวเก็บงานเพิ่มให้นะครับขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับท่านใดนะครับสนใจยกหูมาก่อนนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ได้ Sport Rider ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเอาไปเข้าสวนเอาไปเดินทางไกลเอาไปใช้ทุกภารกิจได้เครื่องยนต์เกียร์ระบบส่งกำลังสมบูรณ์ต้องบอกว่าคันนี้นะครับท่านใดสนใจอยากได้ โฟร์ wheel ทักมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับเพราะนั้นเองนะครับ เบอร์โทรศัพท์ผมนะฮะแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะเดี๋ยวทีมงานจะส่งข้างล่างไว้ให้นะครับสนใจทักมานะครับรถยนต์มือสองมงคลเซ็นเตอร์เข้าใหม่ทุกวันนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ